บัดนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ สิบ ข้าพเจ้านาย Anek Dapayo ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Imāni sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Imāni sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Imāni sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัมเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตูหิ เทเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ อัตโขจตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวหารติ กัปปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตา เสยยถาปินามะพลวา ปุริโส สัมมัญชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุตะ ปุระโตปาตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกเทวตาภควโต สันติเก อิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมคตา อาคตัมหะ อิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโว สมาทหังสุ จิตตังอัตโน อุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตตานิ คหิตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปรีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติอิปายภูมิง อปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายัง ปริปูเรสันตีติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตละหิ เยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตละหิ อาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถูสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาพุทธา วิปปัสสันนะมะนาวิลา วิญโญปัญจะสเต ยัตวา วะเน กะปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เอวะกายา อะภิกกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง เอสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนะ นะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัตถักขุง สหัสสัง อะถะสัตตลิง สะตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนัน ตะมัทธักขุง ทิสาสัพพาภุตา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขา ภุมมา กะปิละวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ชสหัสสาเหมะวตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อิจเจเตโสละสสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง เวสสามิตาปัจจสตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho.
อาคูปัญจะสิโข เจวะ ติมพะลู สุริยวัชสา เอเต จัญเย จะ ราชาโน คันธัพพา สหราชุภิ โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อะถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชชกา กัมพลัส สัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทะตรัฏฐาจะอาคูนาคายัสสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สมิติง วนัง เยนาคะลาเช สหสาละหันติ หะรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานะ นาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธา ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาวิสมา อสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาลาโทนมุจีสหะ สตัญจะภลิปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทมุปาขมุง สมโยธานิพันทันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อัสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขัตตินานักขัตตานิปุลักขิตวา อาคูมันทวลาหกา วะสูนังวะ วาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati.
อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากาโย ยสัสสิโส ทะเส ทะเสถะอิส อิสลาอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเว สพรหมเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถะ คันหะถะ คันหะถะพันธะถะ ลาเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเลถะ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหัจจะ สะลังกัตตวานะเพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ตนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาละเสนะอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เอจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตลาเคหิปักกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ